โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการถอดตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้ อ่าจะไม่ยืดออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่าชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมากนะครับ มีตาเกียวด้านล่างนะครับกันหัวเมาส์คอมีสปริงด้านท้ายนะครับกันหัวบอลหมุนนะครับ ครับ ไม่มีคานโผล่ออกมาข้างใต้นะครับ ซ่อนคานเรียบร้อยหมด โอ้โอเคเรียบร้อยนะครับกับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ขอบคุณครับ